เมื่อวานนี้เชื่อได้ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นแล้วนะคะว่ามีการแชร์ภาพเป็นภาพกระต๊อบเราเลยเรียกว่าบ้านได้ไหม
โอ้โฮ
เพราะว่าเป็นกระต๊อบเลยลักษณะ
ใช่แล้วคือแบบเราตั้งคำถามตัวโตๆเลยเขาอยู่ยังไงอะถูกไหม
ค่ะ น้ำก็ไม่มีไฟก็ไม่มีลักษณะเอาอะไรมาแปะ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 ให้เป็นที่หลับนอน
ใช่ ใช่ อืม
นั่นคือบ้านของพลทหารธีรยุทธ์ค่ะเป็นทหารกล้าที่เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยแล้วก็มีการพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวานนี้เขาแชร์ภาพบ้านให้ดูกันนะคะแล้วก็บอกว่าพลทหารท่านนี้นะคะมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นทหารเหมือนกับทุกๆคนในครอบครัวครอบครัวนี้เป็นครอบครัวทหารค่ะแต่สภาพความเป็นอยู่คุณผู้ชมเอ้ยดูแล้วมันรันทดดูแล้วมันหดหู่จริงๆเนี่ยนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านพักของครอบครัวพลทหารธีรยุทธ์นะคะตำแหน่งก็คือพลประจำปืนปตอ 2002 กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ท่านเสียชีวิตจากการปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษเมื่อ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ไฟ
บ้านของพลทหารธีรยุทธ์
ไม่มีครับก็ใช้โซลาร์เซลล์
อยู่ที่ตำบลตาจงละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ต่อมาใช่ไหมเอาตอนนี้ต่อมาแล้ว
โครงสร้างก็เป็นแบบนี้มีแค่เสาบ้านหลังคาคือเริ่มก่อสร้างไว้แล้วแต่ไม่มีผนังนะคะ ระบบสาธารณูปโภคต่างๆค่ะ
พี่ชายคนโตกับ
ครับ
ไม่มี
พี่ชายคน
อืม
ที่อยู่อาศัยที่หลับที่นอนกระต๊อบแหละค่ะเรียกกันแบบนี้เลยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเหมือนเพิงเอาไว้กันแดดหลบฝนอะไรอย่างเงี้ย ดู และทีนี้เราไปคุยกับลูกพี่ลูกน้องของพลทหารธีรยุทธ์คุณสิทธิชัยเจริญขุนทศเขาก็เล่าให้ฟังบอกพลทหารธีรยุทธ์นี่ขยันมาก
แต่ว่าเรียนไม่จบเพราะว่าไม่มี
ครับ
แล้วเขาใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วถามอยากเป็นอะไรอยากเป็นทหาร
ถ้าว่าไปจบ ม.3 ที่ทหาร
ครอบครัวเขามีประวัติรับราชการทหารกันตั้งแต่รุ่นคุณปู่ทวดแล้วอะค่ะก็เลยคิดว่าอยากจะเป็นทหารและด้วยฐานะครอบครัวที่ยากจน
ก็ว่ากำลังจะต่อม .6 แต่ว่า ชอบทาง
เรียนได้แค่ชั้นม.2 เท่านั้นแหละค่ะและจากนั้นก็ไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์เรียนต่อม.3 ในค่ายทหารอยากจะเรียนต่อในระบบกศน.แต่ต้องมาจบชีวิตแบบนี้ซะก่อนฟังแล้วมันเศร้าเหลือเกิน
เขาอยากเป็นทหารตั้งแต่เด็กเลยไหมเขาว่าไง
ครับเขาอยากเป็นครับ
เขาชอบทางนั้น
ชอบทางทหารเพราะว่าตระกูลเราเป็นตระกูลทหารอยู่แล้ว
อ๋อทางพี่เองก็
ใช่ครับก็เป็นทหารครับ
เป็นทหารพรานมา
ทั้ง ญาติพี่น้อง 7-8 คน ลูกๆเป็นทหารหมดเลย ครับ
เขาก็โตมากับการที่เห็นเป็นทหาร
ทุกคน ใช่ครับ พวกอาพวกน้าพวกลุงพวกทวดอะไรเป็นทหารหมดเลย
เชื่อว่าคุณผู้ชมณตอนนี้พูดไม่ออกเลยนะครับนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัว พลทหารกล้าที่เขาสละชีพเพื่อชาตินะครับ
จุกอกอ่ะ
ใช่ คุณผู้ชมส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารธีรยุทธ์กระจ่างทองนะครับจัดขึ้นณวัดบ้านยางโป่งสะเดาที่อำเภอละหารทรายมีพลเอกธงชัยรอดย้อยเสนาธิการทหารบกเนี่ยเป็นประธานในพิธี กองทัพบกก็ดำเนินการปูนบำเหน็จพิเศษ 7 ขั้นนะครับแล้วก็ขอพระราชทานยศทหารเนี่ยเป็น10 เอกครับพร้อมมอบเงินพระราชทานสินไหมทดแทนภัยสงครามประกันชีวิตกองทัพบกเงินช่วยเหลือแล้วก็บำเหน็จตกทอดให้กับทายาทรวมกว่า 2,100,000 บาทนะครับ
ค่ะ
เราไปคุยกับคุณสุกัญญากระจ่างทองอายุ 35 ปี
น้องทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วค่ะภาค
นี
ท่านนี้
ภูมิใจใน่ตัวน้องค่ะที่น้อง
เป็นพี่สาวนะครับ เป็นพี่สาวของพลทหารธีรยุทธ์
พลีชีพเพื่อรักษา
พูดไปน้ำตาไหลไปอ่ะ
ผืนแผ่นดินไทย
การน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆนะคะ
เอาจริงๆ
โอ้
บอกว่าที่บ้านเนี่ยกำลังสร้างเป็นเงินของน้องชายนะครับ
อยากบอกน้องว่าน้องเก่งที่สุดค่ะ น้องทำหน้าที่
โอ้โหดู
ที่ทยอยสร้างขึ้นทีละนิดทีละนิดตามกำลัง
ภาคภูมิใจในตัวน้องค่ะที่น้อง
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับค่อยๆทำอ่ะเนี่ย
พลีชีพเพื่อรักษา
เขาก็สละเงินเดือนเข้ามาเนาะแล้วก็
ผืนแผ่นดินไทย
ใช่
มาลงกับบ้านแบบนี้
เอาจริงๆว่าเงินเดือนทหารก็ไม่ได้เยอะนะ
อยากบอกน้องว่าน้องเก่งที่สุด
ใช่เงินเดือน
น้อยมาก
ค่ะ
น้อย
น้อยจริงๆนะครับ
น้องทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วค่ะภาคภูมิใจในตัวน้องค่ะที่น้อง
ครอบครัวก็ยอมรับแหละครับมีฐานะยากจนคือตอนนี้ยอมรับ
พลีชีพเพื่อรักษา
มันมีสองอารมณ์อ่ะคือมันตีกันอยู่
ผืนแผ่นดินไทย
ส่วนหนึ่งก็ ดีใจนะที่ได้รับแบบ
อยากบอกน้องว่าน้องเก่งที่สุดค่ะ
การช่วยเหลือได้รับคำชื่นชม
น้องทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
ที่
ภาคภูมิใจในตัวน้องค่ะที่น้อง
น้องเนี่ยทำเพื่อชาติจริงๆ คนไทยทั้งประเทศได้เห็นแล้ว
พลีชีพเพื่อ
ว่า
ค่ะ
รักษา
ความฝันของน้องเนี่ยคืออยากเป็นทหารเนี่ยก็เป็นจริงนี่ฮะ
ผืนแผ่นดินไทย
แล้วก็คืออยากจะเรียนต่อด้วยแต่คือตอนนี้คือไม่ได้เรียนต่อแล้วไง
อยากบอกน้องว่า
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งเสียใจครับ
น้องเก่งที่สุดค่ะ ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วค่ะภาคภูมิใจใน
เสียใจที่ต้องสูญเสียน้อง น้องเนี่ยทำหน้าที่รับใช้ชาติได้ดีที่สุด
ที่น้อง พลีชีพเพื่อรักษา
แล้วก็ภูมิใจที่สุดฟังเสียงคนเป็นพี่สาวนะครับ
ค่ะ
ผืนแผ่นน้องทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วค่ะภาคภูมิใจในตัวน้องค่ะที่น้อง พลีชีพเพื่อรักษา ผืนแผ่นดินไทย อยากบอกน้องว่าน้องเก่งที่สุดค่ะ ค่ะ ภาคภูมิใจในตัวน้องมากค่ะ
คือตอนนี้นะคะคนไทยทั้งประเทศค่ะขอสดุดีนะคะกับทหารกล้าที่สละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยรวมถึงกองทัพบกด้วยนะคะเขาปกป้องผืนแผ่นดินเกิดด้วยชีวิตจริงๆ
ครับ
ถือได้ว่าเป็นวีรบุรุษของชาติค่ะที่จารึกไว้ในหัวใจคนไทยตลอดไปนะคะตอนนี้กองทัพบกบอกเลยค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลสิทธิสวัสดิการกับครอบครัวและก็ทายาทเพื่อเชิดชูเกียรติแห่งความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของเขาต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมน่าจะคิดเห็นเหมือนกันนะครับว่าช่วยทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหมเพราะเห็นสภาพบ้านแล้วคือรับไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยฮะแล้วก็วันนี้เราอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมคุยข่าวเช้าทุกท่านนะครับผ่านโครงการดีๆช่อง8ปันน้ำใจของเรานะครับเป็นโครงการช่อง8ปันน้ำใจเพื่อประชาชนแล้วก็ทหารที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับสถานีโทรทัศน์ช่อง8ในเครือ
ค่ะ
RS Group นะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับร่วมบริจาคทุนทรัพย์ในโครงการช่อง8ปันน้ำใจเพื่อประชาชนและทหารที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาร่วมส่งต่อความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนได้นะครับที่หมายเลขบัญชีช่อง8ปันน้ำใจธนาคารกรุงเทพสาขาถนนดินแดงบัญชีกระแสรายวันนะครับเลขที่ 08921-5 เท่านั้นนะครับ
ค่ะทุกน้ำใจจากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะจะถูกส่งต่อไปถึงมือประชาชนและก็ทหารที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางเลยนะคะทางช่อง8ของเรากดเลข27ค่ะและทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของทางช่อง8ด้วย ขอบคุณทุกๆทานน้ำใจจริงๆนะคะ
ครับ